ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาสอนวิธี ถอดฟรีปั๊มพัดลมนะครับ ทำไมต้องเปลี่ยนเพราะว่าทำไมต้องอัดใหม่เพราะว่า มันเหมือนไม่หมุนนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มันหมุนช้ามัน ไม่หมุนอะหมุนน้อยน้อยมาก ตอนนี้มันก็จะร้อนแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ ต้องเอาออกมาอัดใหม่ก็ถอดถอดน็อตถอดหม้อพักออกนะ ผมถอดไปแล้วดิ เนี่ยถอดน็อตมันอยู่ตรงนี้ถอดไอ ตัวดูด อากาศออกนะแล้วก็ถอด ไอหม้อพักมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ผมก็ลืมลงคลิป <laughs> ลืมซะงั้นนะวันเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้น็อตถอดน็อตออกไอตรงนี้ไม่ต้องออก นะครับ แล้วก็ถอดน็อต ใช้แจเบอร์สิบ ถอดตรงนี้นี่ อันนี้ปั๊มนะปั๊มน้ำมัน ถอดออกสามสี่ตัวเนี่ย นะครับ แล้วก็ดึง ดึงใบพัดออกมาทางนี้ นะมันจะมีช่องว่างดึงออกมาทางนี้ นะครับแล้วเราก็มา แค่นั้นแหละน็อตแค่นี้จริงๆง่ายนะครับง่ายทำเองได้แต่นี้มันอยู่อย่างนี้นะ มันมันให้น้ำยามาน้อยมากนะครับน้ำยามาน้อย จากโรงงานอัดน้ำยามาน้อยมาก วิธีอัดอัดให้เต็มหลุมนี้ รอสัก อัดให้เต็มหลุมไม่ใช่ว่าเต็มหลุมแล้วก็พอนะ รอสักยี่สิบนาทีให้มันละลายลงไปในข้างในเลย แล้วก็อัดเติมอัดเติมนะครับก็ประมาณหลอดนึง นะอัดเพิ่มหลอดนึง นะครับ น้ำยาฟรีปั๊มคลัตช์ พัดลมน้ำยาฟรีปั๊มพัดลม ก็ถ้าสั่งซื้อจากผมก็ <laughs> ขายนะครับร้อยหนึ่ง ส่งฟรีก็ค่าส่งอีกห้าสิบแล้วก็เป็นร้อยห้าสิบนะ นะหลอด ใส่ไปหลอดหนึ่งกำลังดีเดี๋ยวจะประกอบเสร็จ ผมก็จะ ให้มาดูแอร์ก็มันก็จะเย็นนะครับ พวกแอร์ช่างช่างแอร์เขาจะรู้นะครับพัดลมไม่หมุนเนี่ยมีผลเสียต่อคอมมาก นู่นนะครับมองข้างในนู่นคอมคอมแอร์นะครับมีผลเสียต่อคอมแอร์มาก เพราะว่ามันไม่ระบายมันไม่ระบายแผงรังผึ้ง แผงไอ้เนี่ยแผงคอย แผงไม่ใช่แผงแผงน้ำยาแอร์วิ่งประมาณนี้มันลมมันต้องระบายแผงแอร์นี่ต้องสำคัญมาก เวลารถจอดอะนะครับสำคัญแต่ว่ารถวิ่งอะ มันก็ ช่วยระบายลมมันก็ช่วยระบายแต่ว่ารถจอดเนี่ยจอดนอนจอดอะไรก็แล้วแต่มันจะร้อนมาก การทำงานน่ะเหรออ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เวลารถจอด ฟรีปั๊มคลัตช์เนี้ย มันก็จะทำงานแต่ถ้าเวลารถวิ่ง มันก็จะตัด นะครับมันไม่ได้ทำงานตลอดนะฟรีปั๊มคลัตช์ นะครับเนี่ยครับมันฟรี นะครับคำว่าฟรีนี่ฟรีปั๊มจริงๆนะครับ มันก็จะหมุนแป๊บนึงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู อึ๊บ นี่มันก็จะหมุน หมุนหมุนหมุน เวลารอบมันติดไปนึง อ่านะครับมันก็จะหมุน แต่เวลารถวิ่งมันก็จะตัดนะครับตัวนี้คือฟรีเขาเรียกว่าฟรีปั๊มอย่าคิดว่ารถวิ่ง มันจะไม่ตัดนะครับ มันจะหมุน ใน ในหน้าที่เวลาจอด เวลาจอดรถไอ้ใบพัดมันก็จะหมุนพุดพุด ทำไมมันถึงตัดได้ เพราะว่าลมมันมาปะทะกับใบพัดนั่นนะ มาลมมันก็มากับปะทะใบพัดตอนนี้ ใบพัดไม่สามารถหมุนได้ ฟรีปั๊มก็เลยฟรี ฟรีฟรีนะครับ แต่เวลาจอดพัดลมใบพัดถึงทำงานแต่ตอนนี้ มันทำงานไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพนะครับไม่ใช่ว่าแต่รุ่น หนึ่งจุดเก้า นะ ทุกรุ่นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ นะ นะครับ เป็นไปได้เหมือนกัน แอร์ไม่เย็นก็ต้องดูพัดลมว่ามันหมุน ไหม ถ้ามันหมุนก็จะดังวูบเนี่ยประมาณนี้ นะครับ อัดหนึ่งหลอด พอจบนะครับ ก็การทำงานของมันไม่มีอะไรมากซับซ้อนนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมไปติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ เป็นการเสร็จสิ้นบทสนทนาวันนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอันนี้ก็ต้องใช้เป็นตัวตอก น็อตตัวตอกออกลองนะระวังเสื้อแตกนะ <laughs> แพงนะเนี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ยลองลองเดี๋ยวนะ ลองสองฝั่งแล้วก็เราก็ เอาหัว หัวนี้ตอก มันก็ออกนะครับอย่าไปให้มันลอยให้วางกับไม้อะไรก็ได้นะนะครับ อ่าประมาณนี้สวัสดีครับ